สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ก็วันนี้วันที่ 27 นะครับวันที่ 27 เวลา 22:55 น.นะฮะก็ขอถ่ายคลิปลงใน YouTube ด้วยนะครับลงเฟซลงอะไรนะฮะ เพราะช่องทางของผมที่ติดต่อได้ก็คือมี 3 ช่องทาง YouTube เฟซ แล้วก็ไอทางไลน์นะครับผมเนี่ย มาดูกัน อันนี้จะแนะนำนี่นะฮะตะกรุดอาจารย์นองนะครับ เร่งแสงขึ้นหน่อยได้ไหม ซูมเข้าไปดีกว่านะครับ รู้จักไหมฮะ บางท่านน่าจะรู้จัก นะครับ ตะกรุดอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับผม นี่ ต้องไม่ค่อยซูมนะครับ อันนี้เป็นปอก.22นะครับ ปอก.22ยาว2เซน นะฮะ.22ยาว2เซน ผมอยู่ปัตตานีนะครับ อยู่ปัตตานีโคกโพฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็ทักกันได้นะครับเบอร์โทรติดต่อ061นะครับ918 5753ผมขายในราคาแบ่งปันส่วนพระที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเนี่ยนะฮะเราได้ตามบ้านนะครับ ก็เหมือนกับตะกรุดเราก็ได้ตามบ้านคือไปขอซื้อเขาครับไล่หา นะฮะแถวนาโดนาประดู่อะไรไปหมดนะครับ ถามหาซื้อส่วนอันนี้หลวงปู่ทวดรุ่น5แชะ นะครับหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์เนี่ย นะฮะ ผมก็ไม่ได้เป็นเรื่องพระนะครับที่เราหาซื้อขายไม่ได้เป็นแต่อาศัยเรา ขอซื้อเหมาคือเพื่อเผยแผ่บารมีด้วย นะครับเนี่ย นะฮะดูได้เลย นะครับผมเนี่ย องค์เนี่ยสวยมากเลยแต่ผมยังไม่รู้ว่าของที่ไหน คิดว่าจะเก็บเอาไว้ฮะดูมีติ่งมีจุดด้วย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย ที่คอกับที่หู ทำไมกล้องไม่จับเลย ขอกระดาษเช็ดหน่อยเช็ดกล้องหน่อยดิ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึง ลองดูดิชัดหน่อยทีนี้ นี่เห็นไหมฮะดู เห็นไหมนี่ตรงนี้แหละที่ผมบอกนะครับส่วนตรงนี้เป็นรอยองค์นะฮะ รอยองค์ นะครับเราได้ตามบ้านเราบอกได้เลย นะครับ ส่วนอันนี้ หลวงพ่อแก้ววัดไม้แก่นนะครับสะพานไม้แก่นนี่ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกเนื้อสวยมาก นะครับดูเลย เนื้อสวยมาก เห็นไหม ฝังตะกรุด1ดอกนะครับเดี๋ยวค่อยไปต่อส่วนอันนี้อาจารย์นอง จัมโบ้ อาจารย์นองพิมพ์จัมโบ้ นะครับ เปิดไฟหน่อยแสงแฟลชนะครับ เห็นไหมฮะอาจารย์นองจัมโบ้นะครับฝังตะกรุด3ดอกตะกรุดนารายณ์แปลงรูป หายากนะฮะหายากบอกได้เลยเข้าไปดูในช่องในเพจในกลุ่มผมได้นะครับกลุ่มเก้าไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์นะครับ ใครดูเป็นชอบก็เอาฮะ นะครับเพราะว่าผมได้มาผมก็ขายถูกๆไม่ได้ขายแพง นะครับส่วนตะกรุดอ่ะมีลูกค้าติดตามผมอยู่เยอะฮะ นะครับ ส่วนอันนี้กันหาชาลี ใครชอบบ้างเอ่ยดีด้านค้าขายโชคลาภเมตตา เขาเล่นกันสูงอยู่นะของหลวงพ่ออะไรอะหลวงพ่อไก่เปล่าไม่รู้ถ้าจำไม่ผิด ส่วนอันนี้พระปิดตาสายใต้ สวยไหมฮะเนื้อผงเนื้ออะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเนี่ย ชัดไหมครับโอ้4 นาทีกว่าแล้วอ่ะแล้วก็ ดูเอาเลยนะฮะดูเอานะครับ อ่ะมาตะกรุดนิดนึงนี่ลูกอมนะฮะพ่อแก่เจ้าแสงลูกอมลูกธนูแล้วก็อันนี้วัดสำเภานะครับวัดสำเภาเนี่ยชื่อเขามีอยู่นะครับ สนใจชอบทักได้ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองนะฮะ ปอก.22ยาว2 เซนตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นอง ปอก.22ยาว3 เซน ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นอง ปอก9ยาว1 นิ้วครึ่ง ก็ล่าสุดเหลือดอกนี้ดอกเดียวนะครับ แล้วก็ ปอก.45นะครับปอก.45เนี่ย นะครับยาวเกือบ2 นิ้วฮะเพราะ38นี้38นี้ยาว2 นิ้วนะครับความยาว เนี่ยนะฮะดูได้เลย นี่เปรียบเทียบกัน ก็ประมาณ7นิ้ว7นิ้ว8นะฮะ นิ้ว7นิ้ว8ได้ผมว่านะ น้ำทัดไม่มีมันจะวัดให้ดูครับ สำหรับคนร่างใหญ่เหมาะสมเพราะดอกอ้วนอวบ.45ครับ ส่วนอันนี้ เนี่ย38นะครับ เหลือดอกเดียวเช่นกันนะฮะเหลือดอกเดียวเช่นกัน สนใจก็ทักได้นะครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ เบอร์โทรติดต่อสายตรง 061 918 5753 061 918 5753 เบอร์โทรผมใส่ใน ID Line ได้นะฮะหรือทักเพิ่มเพื่อนในเฟซก็ได้นะครับ ในช่อง YouTube นะฮะ ตามชื่อเลยนะฮะจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ท่านพิมพ์หาได้เลยนะครับ หรือกลุ่มก้าวไม้มงคลกาฝากของดีโทนสิทธิ์กลุ่มและเพจชื่อเดียวกันนะครับผมนี่ ดูกันอีกทีนะครับชอบไหนสอบถามทักได้นะฮะ ได้เลยพระบ้านๆเราได้มาส่วนข้างบนนี้เป็นของอาจารย์นองหมดนะฮะอาจารย์นองหมดเลย องค์นี้น่าจะเป็นรุ่นทองพันช่างนะผมว่านะ ฮะนี่มีตะกรุดด้วยตะกรุดทองว่าไม่รู้ นะครับเห็นไหมท่านมองเห็นกันไหม เห็นไหมฮะไม่รู้ตะกรุดทองคำป่ะสีเหมือนทองคำนะ ครับหนึ่งดอก ไม่รู้ใช่ไหมนะครับอันนี้ก็อาจารย์นอง นะครับใครดูเป็นชอบก็เอานะฮะ ผมได้ตามบ้านก็ฝังตะกรุดเช่นกัน นะครับเนี่ยองนี้ อาจารย์นองเช่นกันอ่ะโอเค ขอขอบคุณมากครับ นะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะฮะในเฟซในกลุ่มในไลน์นะครับขอบคุณมากนะฮะที่กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดขอบคุณมากครับ นะครับ อ่ะเนี่ยดูอีกทีนะ7 นาทีแล้วครับโอเคขอบคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของนิทนสิทธิ์ขอบคุณทุกท่านครับสนใจสอบถามทักได้ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองหมดนี่ก็ไม่มีแล้วครับไม่รู้จะหาจากไหน นะครับ